อย่างนี้ต้องไปหลบปะเนี่ย แบบในหนังเลยปะเนี่ย เฮ้ย โคตรมืดอะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่ง วันนี้เราอยู่กับ Squid Game กันเช่นเคยนะ โดยเรา search คำว่า Hexa Game แล้วก็ไปเล่นกันเลย ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ อันนี้เราจะวิ่งช้าหน่อยนะ เบอร์หนึ่งเลยเหรอ รับบทเป็นคุณลุง โอเค เขาเรียกมารวมพลแล้วครับ สามสิบวิสุดท้ายนะ หืม อ้าว ก็เกมวิ่งเหมือนเดิมนี่นา หรือว่ามีหลายเกมให้เล่น เราต้องผ่านด่านนี้ก่อนใช่ไหม เราถึงจะไปด่านถัดไปได้ เกม A E I O U หยุดครับ มาเล่นกันอีกที กับมอดของคนนี้นะ หุ้ย เฮ้ย หุ้ย น่ากลัวมาก เฮ้ย อย่าพึ่งนะ เฮ้ย ที่หนึ่งเลยทุกคน เราเล่น safe safe นะครับ ตาย ตายเปล่า ไอ้ cat cat moment เดินไปใกล้ๆเขาดีกว่าครับ เฮ้ย ไปต่อครับ เรา safe safe ครับ โอ้ย อ้าย ตัวได้เลย อ๋อ ยัง <laughs> เฮ้ย อันนี้สบายอยู่ safe safe ครับ เวลาเหลืออีกเยอะ อุ้ย หวาดเสียวเกินไป อ่า โอเค เอ้ย ไม่ยากมากนะ เอาลุ้นอีกคนนึงครับ คนสุดท้ายเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย โอเค รอดอยู่ อันนี้ก็จะไปด่านถัดไปหรือเปล่า นั่นไง มีด่านถัดไปด้วย next game is Tug War ชักเกยอร์ครับ A button show up press as fast as you can หรอ หมายถึงคนนี้ป่ะ push นี่ป่ะ กดเร็วๆใช่ไหมครับ เราต้องชนะนะครับ click to pull นี่หรอ ปุ่มนี้ป่ะ นี่ดึงแล้วใช่ไหม นี่คือเราดึงแล้วใช่ป่ะ นี่ผมรัวยิกเลยนะครับ เฮ้ย นี่เราดึงเต็มที่เลยนะ Click to pull เนี่ย เฮ้ย มาแล้ว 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 เราดึงได้ เอ๊ะ เฮ้ย ตกไป ฝั่งนู้นตกไปแล้วครับ <laughs> เอ้ย เอ้ย โอเค ทีมเราน่าจะชนะครับ โอ้ เรียบร้อย เฮ้ย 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 เราก็ตก เราก็ตก อ๋อ <laughs> อันนี้คือชนะนะ Still standing after that impressive แน่นอนนะ ตั้งใจเล่นขนาดนี้ อะไรเนี่ย พักหรือเปล่า Congrats on winning your first game อ๋อ มีเวลาให้พักด้วย โอ้ สมจริงมากๆนะครับ เดี๋ยวนะ เราจะ เฮ้ย อย่างนี้ต้องไปหลบปะเนี่ย แบบในหนังเลยปะเนี่ย เบสบอลแบท <laughs> เอาไปครับ เฮ้ย โคตรมืดอะ คน เฮ้ย เราอยู่นิ่งๆเลยนะ เราไม่ทำอะไรนะ มันเห็นชื่อเราเปล่าวะ อย่างเงี้ย So distance please hold your bat เรา เราใช้เบสบอลไม่เป็นทุกคน อ๋อ โอเค โอ้ เราใช้เมาส์เล่นด้วย ตรงกลางก็ตีกันไปนะ โอ้ มัน อ๋อ เรา เรา A เอ เอส ดับเบิลยู ดี เล่นได้นี่หว่า ไปเหลืออะไร สักหน่อยมาละ <laughs> สักหน่อยมาละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ ไม่ เฮ้ย ขึ้นได้บนได้ เอ้ย เราเห็นคนแล้วครับ ตีสักทีมาละ <laughs> นี่ <laughs> เกมแม่งกาว อ๋อ ไปด่านถัดไปแล้วป่ะ อ๋อ อ้าว มาด่านที่สาม Bridge of Glass สะพานกระจกนะครับ Space Bar เพื่อกระโดด ใครจะไปก่อนนะ เออ อันเนี้ย เฮ้ย มันมีคนเทสกระจกได้ อุ้ย ยากเหมือนกันนะเนี่ย คือผมไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนนะ กะระยะไงวะ เราต้องเทสก่อนครับ อึ๊บ โห อึ๊บ เออ เรารอไปคนสุดท้ายก็ได้ครับ มันไม่มีเวลาจำกัดเนาะ ใช่ไหม เอายังอ่ะ ต้องเอาแล้วว่ะ เนี่ย ฮึบ เออ ฮึบ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ตรงนี้ยังยากเลยทุกคน ยังไงวะเนี่ย ยากเกิน อุ้ย คุณนุ้นไปนู่นแล้วว่ะ โอ้ชูด ไอ้บอกก็อด กระโดด ไปก่อน โอ้ย ยากอ่ะ ขอเล่นอีกทีได้ไหม อ๋อ เราก็เลยกลับมาที่ด่านแรกเลยนะครับ โอเค เอ้ย อันนี้มอดคนนี้ทำดีนะ มีเกมให้หลายเกมเลยนะครับ แต่เกมที่สามยากไปหน่อยวะ กระโดดยังไงให้มันคล่องๆวะ ยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนเล่นผ่านแล้วก็ Comment บอกกันได้นะว่าหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ